สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inch ch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA MOBILE 22 กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับกิจกรรม headtohead นะครับก็เช่นเคยนะครับ headtohead ของผมก็จะต้องมี Key Player นะครับสำหรับ Key Player ในคลิปนี้นะครับเกริ่นให้สักนิดนึงนะครับว่าจะเป็นไอคอนเลยนะครับก็เป็นนักเตะตัวที่เพื่อนๆพี่น้องขอกันเข้ามาเยอะเลยนะครับไม่จัดให้ก็ไม่ได้นะครับสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับจริงๆก็ขอกันมานานแล้วด้วยนะครับแต่เพิ่งจะจัดให้นะครับเพราะว่าเพิ่งจะหา coin ครบเพิ่งจะไปซื้อได้ในตลาดนั่นเองนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ล่าช้านั่นเองนะครับแต่จะเป็นตัวอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กันสักนิดนึงนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มาครับสำหรับ Key Player ในคลิปนี้นะครับก็เป็นนักเตะตัวนี้นั่นเองนะครับก็เป็น Prime Icon เลยนะครับก็เป็นนักเตะตัว Ruud Gullit นั่นเองนะครับ OVR 99 นะครับในตำแหน่ง CM นั่นเองนะครับก็เป็นนักเตะจากทีม AC มิลานนั่นเองนะครับเป็นนักเตะสัญชาติฮอลแลนด์นั่นเองนะครับก็เป็น3ทหารเสือของฮอลแลนด์นั่นเองนะครับบูทที่ใช้นะครับเป็นบูทการมองนะครับแล้วก็เท้าที่ถนัดนะครับให้มาเป็นเท้าซ้าย 5 ขวา 5 เลยนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับพลังงานนะครับอยู่ที่กันที่ 10 ช่องเลยนะครับส่วน skill move นะครับใช้ได้ 4 ดาวนะครับส่วนมูลค่าตอนนี้นะครับก็ขายกันอยู่ที่ประมาณ 45M กลางๆนั่นเองนะครับผมเองก็เพิ่งจะเก็บ coin ครบแล้วก็ไปซื้อมาทำคลิปให้นั่นเองนะครับก็ล่าช้าไปสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู stat กันสักนิดนึงนะครับสำหรับ stat นี้นะครับเป็น stat ที่ยังไม่ได้บวก boost นะครับก็ไปกันแบบเร็วๆหน่อยนะครับก็มีการเล่นความเร็วนะครับ115 เลยนะครับแล้วก็มีความเร็วการวิ่งนะครับ113นะครับบวกด้วยการเลี้ยงลูกนะครับ112นะครับแล้วก็การควบคุมบอล114 เลยนะครับแล้วก็ agility ความว่องไว107 เลยนะครับก็ภาพรวมๆทางด้านของความเร็วการเลี้ยงลูกไปกับบอลได้ดี ถือว่าคล่องแคล่วพอสมควรเลยนะครับสำหรับนักเตะตัวนี้นั่นเองนะครับมาดูทางด้านเกมรุกนะครับการจบสกอร์นะครับการทำประตู 114 เลยนะครับแล้วก็พลังยิง 123 ด้วยนะครับถือว่ายิงแรงพอใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ยิงไกล 118 เลยนะครับนักเตะตัวนี้ค่อนข้างจะยิงไกลดีนั่นเองนะครับคุมตำแหน่งดีนะครับ116 เลยนะครับ มาต่อกันที่การออกบอลกันบ้างนะครับการส่งลูกใกล้ 120 เลยนะครับส่งลูกไกล 125 นะครับแล้วก็วิสัยทัศน์การมอง 123 นะครับแล้วก็มีการเปิดบอล 119 นะครับการส่งบอลใกล้บอลไกลถือว่าโอเคนะครับมาดูทางด้านของเกมรับกันบ้างครับ tackle แบบยืน 103 นะครับแล้วก็มี slide tackle 99 นะครับมีลูกโหม่ง 114 นะครับกระโดด jumping 102 นั่นเองนะครับสำหรับนักเตะตัวนี้นะครับสูงใหญ่ดีนะครับก็สูงอยู่ที่ 191 เซนติเมตรเลยนะครับแล้วก็ work rate นะครับความขยันในการบุกนะครับก็สูงเลยนะครับการตั้งรับก็กลางๆเช่นกันนะครับ เราก็มาต่อกันที่ skill แฝงนะครับก็มีร่างกายแข็งแกร่งนะครับมีเลี้ยงเร็วด้วยนะครับแล้วก็มี playmaker แล้วก็มีโหม่งลูกทรงพลังนั่นเองนะครับก็สำหรับ ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็น CM ที่ค่อนข้างมีคนนิยมใช้กันมากนะครับสำหรับพามตัวนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันใน rank กันนะครับว่าจะจี๊ดจ๊าดสักแค่ไหนนั่นเองนะครับก็ขอมาเราก็จัดให้แล้วนะครับตามคำขอเลยนะครับสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับ มาครับตอนนี้เราก็เข้ากันมาอยู่ในเกมแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอเปลี่ยนเสื้อสักนิดนึงนะครับก็มีน้องๆขอมานะครับบอกว่าให้เปลี่ยนเสื้อทีนะครับเริ่มรู้สึกเบื่อนั่นเองนะครับก็แนะนำมาว่าให้เป็นทีมไหนใช้เสื้อทีมนั้นเลยก็เป็นความคิดที่ดีนะครับแต่พอดีในเกมนี้มันไม่มีทีมเสื้อของ AC มิลานนั่นเองนะครับก็เอาเป็นชุดสีขาวไปก่อนนะครับสำหรับ line up ที่ผมใช้นะครับก็ยังเป็น line up ที่ผมถนัดนั่นเองนะครับก็เป็น 5-2-2-1 นะครับจังหวะนี้นะครับแมสซี่นะครับเหลียงจี้ขึ้นมาครับเจออเล็กเตเลสปาดมากุลลิตจังหวะแรกยังไงเอ่ยเจอกับซิมอนหรือซิมงอะไรเอ่ยซิมอนมั้งครับถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะครับกุลลิปจังหวะนี้ยังไงพาหนีมาโดนปั๊มไว้ครับทีมผู้มาเยือนจะได้สวนบ้างเอโต เข้ากลางมาครับที่เซียดอฟทางขวามีซ้ายมีนะครับให้มาทางขวาครับที่อเดยามีพาหนีมาจังหวะนี้สวยครับปาดมาจังหวะนี้ทันไหมเอ่ยเซียดอฟยังได้อยู่โอ้โหตัดกลับมาลูกนี้ครับโดนลูเบนดีอาร์ตปั๊มไว้นะครับเสียเป็นลูกเตะมุมนะครับจังหวะนี้ โยนเข้ามาจังหวะนี้ยังไงเอ่ยขึ้นมงไหมยังไงฟานไดมงเคลียร์มาก่อนครับจังหวะนี้อ้าวมงมาไม่ดีครับเข้าทางยังไงเอ่ยให้มาที่อเล็กเตเลสจะพยายามตวัดกลับมายังไงหน้าประตูครับหม่งตั้งชงกันอยู่จังหวะนี้เอาบอลลงได้ครับกุลลิปปาดแทงออกมาสวยเลยจังหวะนี้มาที่เอโต้เลี้ยงขึ้นมาเจอกับอเดเยมี่ยังไงเอ่ยปาดเข้ากลางมาครับจังหวะนี้เควินเดอะบอยสายมีนะครับให้ไหมให้มาทางที่ตีซอนเข้ากลางมากุลลิปลูกนี้พาหนีมาเจอโกนาเต้ยังไงเลี้ยงจี้โอ้โหโกนาเต้ไม่ผ่านครับ จังหวะนี้ทีมผู้มาเยือนจะได้สวนขึ้นมาบ้างครับอยู่ที่เอโต้เข้ากลางมาตอเลสพาหนีมาจังหวะนี้ถ่ายมาออกมาทางซ้ายที่เฟอร์มิโนมาซ้ายสุดเลยครับที่เนมาเลี้ยงจี้ขึ้นมาพยายามจะโยนครับโอ้โหลูกนี้โดนซาเนติอยู่เลยครับ เอโต้จะได้สวนบ้างครับทีมผมนะครับ เหลียงตะลุยขึ้นมาครับจังหวะที่แมสซี่ปาดเข้ามาถึงกุมลิดด้วยนะครับจังหวะนี้จะลองซัดสักทีอ้าวหลุดทั้งแผงเลยลูกนี้เรียบร้อยดิครับ open up ทีเดียวหลุดมา2ตัวเลยนะครับแล้วซัดด้วยซ้ายเลยนะครับลูกนี้จบข่าวกันเลยนะครับลูกนี้ ถือว่าเด็ดสลตีนะครับ open up ทีเดียวหลุดมา2เลยนะครับซัดด้วยซ้ายลูกนี้ เป็นตุงนะครับ ขึ้นนำแล้วนะครับ1ลูกนะครับมาดูเกมกันต่อฟอร์นันโดตอเลสครับซิมอนมาที่ตอเลสออกมาขวาเลยครับเซียดอฟ เข้ากลางคืนกลับมาเฟอร์มิโนต่อบอลกันอยู่จังหวะนี้มาที่เอโตมาที่เซียดอฟซียอฟพยายามจะโอ้ไหลมาจังหวะนี้ล้ำหน้าหรือเปล่า น่าจะเป็นลูกล้ำหน้าแล้วนะครับจังหวะนี้ ล้ำหน้าจริงๆครับ ได้เป็นลูกตั้งเตะนะครับลูเบนดิอาร์สมองหาเพื่อนอยู่ครับจังหวะนี้โยนมาทางขวานะครับทีแมสซี่เอาบอลลงได้สวยเลยนะครับเลี้ยงจี้ขึ้นมาจังหวะนี้มีกุลวิ่งมา1ตัวไหลมาจังหวะนี้กุลลิบซัดมุมแคบโอ้โห ดูดิครับมุมแคบก็เอานะครับ2ลูกแล้วนะครับจังหวะนี้ ซัดเข้าไปลูกนี้ครับยิงหนักยิงแรงดีนะครับสำหรับรุดกุลลิทนั่นเองนะครับวิ่งหาช่องพอใช้ได้เลยนะครับสำหรับ AI ของพามนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ ขึ้นชื่อว่าพามไอคอนนะครับยังไงก็ดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าจะดีมากดีน้อยแค่นั้นเองนะครับมาที่เซียดอฟครับเข้ากลางมาจังหวะนี้ไหลต่อมาเอโต้ดึงโดนไป2ลูกยังไงเอ่ยมาที่ต่อโอ้ยหลุดมาตอเลสยังไงลูกนี้ซัดไหมซัด ปีเต้เช็คผมยังเหนียวนะครับ จะหมดเวลาครึ่งแรกแล้วนะครับจะทวงคืนได้สักลูกไหมโยนเข้ามาจังหวะนี้มงเคียวมาก่อนดีอาร์ต ยังไงเอ่ยเก็บได้นะครับหมดเวลาครึ่งแรกนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในเกมครึ่งหลังกันต่อนั่นเองนะครับ มาต่อกันอีกครึ่งหนึ่งนะครับทีมผู้มาเยือนจะได้เริ่มเล่นก่อนมาที่ตอเลสออกมาทางซ้ายครับซิมมอนคืนมาตอเลสให้มาเฟอร์มิโนออกมาขวาสุดเลยครับที่อาเดยิมี่เข้ากลางมาเซดอฟครับจังหวะนี้ไหลต่อออกมาเฟอร์มิโนโอ้โหเห็นช่องจังหวะนี้มาที่ตอเลสยังไงเลี้ยงจี้ขึ้นมาพยายามจะไปเองปาดออกมาขวามีเติมมา1ตัววิ่งมาแล้วยังไงเอ่ยอเดยิมี่ล็อก1จังหวะจะโยนหรือจะยิงยังไงไหลเข้ากลางมาจังหวะนี้ตอเลสปั๊มไว้โอ้โหยิง รู้สึกจะเป็นกุลลิบหรือเปล่านะครับที่เข้าไปบล็อกเมื่อกี้นี้นะครับ เตะมุมนะครับจังหวะนี้โยนเข้ามาได้โมงไหมอย่างนี้จะซ้ำลูกนี้ซัดติดอีกยังไม่ได้ครับทีมผู้มาเยือน ยังได้เป็นลูกเตะมุมนะครับ โยนเข้ามาจังหวะนี้ยังไงเข้ามือครับปีเตอร์เช็ค เรียบร้อยนะครับอย่างนี้มาที่กุลลิครับเปิดเกมกันใหม่มาที่ซานิติ จีขึ้นมาจังหวะนี้ตรงกลางมีนะครับคืนกลับมาที่กุลลิบยังไงเอ่ยสายเลยสุดเลยนะครับมาที่ตีซอนสวยเลยนะครับจังหวะนี้บอลสั้นบอลไกลถือว่าโอเคมากนะครับสำหรับกุลลิบ ส่งบอลคือ 100% นะครับพูดถึงการส่งบอลนะครับดีเลยนะครับตีซอนพาทัวร์มาหนึ่งรอบไหลเข้ามากุลลิบซัดลูกนี้ติดโกนาเต้ไม่มีโกนาเต้เมื่อกี้เป็นเรื่องนะครับมาที่เอโต้จะซัดหรือเปล่ามาที่กุลลิบอีกทีนึงยังไงซัดโอ้โหโกนาเต้อีกแล้ว2ทีแล้วนะครับยังไม่ได้ลูกที่3แฮตทริกยังไม่มานะครับลูกนี้จังหวะนี้ตอเลสโอ้โหพาทัวร์มา1-3ยังไงหลุดมาได้โอ้โหผิวมาจังหวะนี้หลุดมาครับเอโต้ซัดหรือเปล่าเรียบร้อยเป็น 2-1 นี่ครับ จังหวะนี้ประสานงานกันดีนะครับระหว่างตอเลสกับเอโต้นั่นเองนะครับ โดนตีไข่แตกขึ้นมาเป็น 2-1 นะครับไล่มาแล้วยังไงเอ่ยตีซอนให้มาที่เดบอยออกมาซ้ายสุดเลยมีเฮอร์นองเดสไหลคืนกลับมาที่เอโต้ให้มากุลลิบพยายามจะไปลูกนี้จะเอาแฮตทริกเลี้ยงจี้ขึ้นมาปาดออกมาขวามีเมสซี่ยังไงคืนกลับมาโอ้โหลูกนี้น่าจะแทงแรงไปหน่อยนะครับไม่งั้นเป็นเรื่องเหวี่ยงออกมาจังหวะนี้ยังไงเดยิมี่มาที่เซียดอฟครับให้คืนกลับมาตอเลสหมุนอยู่สวยจังหวะนี้ยังไงเซียดอฟโอ้โหตะลุยมาได้ด้วยยังได้อยู่ยังไงโดนแย่ไว้เดอะบอยโอ้โหฟาวครับ ต้องรีบแล้วนะครับสำหรับทีมผู้มาเยือนนะครับถ้าจะเอาเสมอนะครับ ไหลเข้ากลางมาครับจังหวะนี้ซิมอนออกซ้ายมาเลยครับที่เนมาคืนกลับมาครับเอโต้เข้ากลางมาจังหวะนี้เซดอฟตักกลับมาลูเบนดิอาร์ตมงเคลียร์มาได้เนต้ามงตั้งออกมาก่อนยังไงยังได้อยู่ไหมเอาปั๊มว่าอ้าวคุณลิบยังไงจะได้สวนหรือเปล่าจังหวะนี้ปาดออกมาขวาเลยที่แมสซี่เจอกับเตลเลสโอ้โหสไลด์ไว้อย่างนี้ยังไงโอ้โหหมดเวลาก่อนนะครับ ชนะไปนะครับ2-1นะครับสำหรับเกมนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อในเกมที่2กันนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในเกมที่2นั่นเองนะครับ line up ก็ยังเป็น line up เดิมครับเสื้อก็ยังเป็นเสื้อตัวเดิมแล้วกันนะครับก็สำหรับบทวิเคราะห์นะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกันท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆพี่น้องที่อยากจะรู้ว่าในมุมมองของพี่มองว่า Ruud Gullit เป็นยังไงก็ดูคลิปกันให้จบแล้วกันนะครับตอนนี้มาดูเกมที่2กันก่อนนะครับ บอลจะเริ่มที่ฝั่งของผมนะครับอยู่ที่เอโต้นะครับให้มาตีซอนพยายามยึกยิกยักอยู่ยังไงไม่ไปครับออกมาที่กุลลิบปาดออกมาที่แมสซี่เลี้ยงจี้มาเจอมาเซโลให้มาที่เอโต้ให้มาเควินเดอะบอยปาดออกมาตีซอนครับจังหวะนี้หนีโมดิกได้ไหมเลี้ยงจี้ขึ้นมาจังหวะนี้ยังไงยังหมุนอยู่ไหลต่อมากุลลิบจังหวะนี้เจอกับกาเวนเบิร์ดยังไงจะซัดยังไงลูกนี้ซัดไหมยังไงนัวกันอยู่หน้าประตูเอ้ายังได้อยู่กุลลิบยังไงแตะไหมจะยิงไหมโอ้โหยิงมุมแคบเข้าไปครับจังหวะนี้ เอาจนได้นะครับความดื้อดึงของกุลลิบนั่นเองนะครับ คนเดียวเลยนะครับในวงล้อมของศัตรูทั้งนั้นเลยนะครับเอาดิครับ เอาจนได้นะครับจังหวะนี้ มาดูเกมกันต่อโดนไป1ลูกแล้วทีมผู้มาเยือนเคเอซ่าออกมาที่ฟิโก้คืนกลับมาคีเอซ่าออกมาทางซ้ายครับที่โค้ดเข้ากลางมาโมดิกยังไงปาดออกมาคีเอซ่าปาดออกมาทางขวาครับที่หลุยส์ฟิโก้ผาหมุนอยู่คืนกลับมากาเวนเบิร์กให้มาที่คีเอซ่าเข้ากลางมาจังหวะนี้คันโตนาออกมาขวาสวยเลยครับหลุยส์ฟิโก้ยังไงวิ่งไปไหนยังไงยังได้อยู่ไหมโดนตัดออกมาแล้วที่เนต้าปาดออกมาที่เควินเดอะบอยเลี้ยงจี้ขึ้นมาจังหวะนี้เจอกับกาเวนเบิร์กไม่ทันแน่นะครับจังหวะนี้เลี้ยงจี้ขึ้นมาก่อนหน้าประตูมีจะโยนไหมหรือไงจีจะล็อกเข้ากลางล็อกก่อนหนึ่งจังหวะใครตรงกลางมีไหลมาไหมกุลลิบโล่งๆซัดเลยครับลูกนี้ซัดด้วยขวาแล้วเป็น 2-0 นะครับ ยิงไกลดีด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับยิงหนักดีด้วยนะครับกุลลิบนั่นเองนะครับ2ลูกไปแล้วนะครับ2เกมนี้ยิงไป4ประตูแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ ถือว่าโอเคแจ่มแมวมากนะครับ โดนไป 2-0 ยังไงหลุยส์ฟิโก้ให้มากาเวนเบิร์กออกมาขวาครับ ยังไงคืนกลับมาตรงกลางที่บอสแมนให้มาที่โคนิโคสต่อบอลกันอยู่จังหวะนี้คีเอซ่าโดนปั๊มยังได้อยู่คืนกลับมาที่หลุยส์ฟิโก้โดนปั๊มไว้จังหวะนี้ตีซ่อนเอาเลี้ยงจี้ขึ้นมายังไงเอ่ยให้ไหมเอาพาหนีมาสวยเลยจังหวะนี้เลี้ยงจี้ขึ้นมาสายมีนะครับให้ไหมยังไงเอ่ยยังไม่ให้ดึงหลอกจังหวะ ยังไงตรงกลางมีนะครับให้คืนกลับมาที่ลุกุลิบเจอโคนิโคส ไปได้ไหมยังได้อยู่ไหมเลี้ยงจี้ขึ้นมาจังหวะนี้ต้องซัดแล้วมั้งยังไงเอ่ยซัดลูกนี้โอ้โหเอ้า อ้าวโหมาให้ฟาวอะไรตอนนี้ครับ คนยิงเข้าไปแล้วนะครับโหกรรมการ ตักเข้ามาตรงกลางแมสซี่ไม่มีใครครับจังหวะนี้เกินเลยกันไปหมด ทีมผู้มาเยือนได้ปั้นเกมขึ้นมาบ้างครับหลุยฟิโก้ยังไงเลี้ยงจี้ขึ้นมาเข้ากลางขึ้นกันมาหลุยฟิโก้ให้มาตรงกลางครับที่คันโตน่าออกมาที่โทนี่โค้ดออกมาสายสุดเลยนะครับที่เคียซ่าเข้ากลางมาจังหวะนี้คันโตน่าพาหนีมาสวยไหลมาจังหวะนี้กาเวนเบิร์กไม่ทันแล้วครับโดนตัดได้เควินเดอะบอยโดนปั๊มไว้จังหวะนี้ยังได้อยู่ไหมได้อยู่แทงออกมาที่ตีซอนสายมีนะครับไม่ให้ครับจังหวะนี้หมดเวลาครึ่งแรกก่อนนะครับ ก็นำอยู่2-0นะครับก็เป็น2ประตูจาก key player ของเรานั่นเองนะครับ มาดูเกมในครึ่งหลังกันนะครับ ทีมผู้มาเยือนจะแก้คืนได้ไหมคันโตน่าให้มากาเวนเบิร์กมาที่ยังไงชื่ออะไรอ่านไม่ออกมาที่โมดิครับออกมาที่กาเวนเบิร์กมาที่โคนิโคสครับออกมาทางซ้ายครับที่เคียซ่าเข้ากลางมาจังหวะนี้คันโตน่าโอ้ยพาหนีมาได้ไหลมาจังหวะนี้โมดิกยังไงปาดมาสวยเลยจังหวะนี้ยังไงล็อกอยู่ยังไงหามุมยิงอยู่ยังไงได้ไหมปั่นลูกนี้ซ้ำลูกนี้โอ้โหโมดิกมันเอาเรื่องครับ เอาจนได้นะครับลูก้าโมดิกอันติ TS นะครับ ยิงทีแรกไปติดแล้วนะครับเร่งไปเข้าทางซัดซ้ำเข้าไปลูกนี้นะครับโอ้โห ไล่ขึ้นมาเป็น1-2แล้วนะครับมาที่ตีซอนเริ่มกันใหม่ เข้ากลางมาครับเควินเดอะบอยปาดออกมาทางซ้ายครับเพอร์นองเดสมาที่เควินเดอะบอยออกมาที่ตีซอนครับ เลี้ยงจี้ขึ้นมาออกมาที่กุลลิบยังไงทิมออกมาจังหวะนี้มาที่แมนซี่มีมาเซโลอยู่ ล็อกกลับมาเข้ากลางมาครับตีซอนตรงกลางมีนะครับที่เอโต้ให้ไหมยังไงยังไปเองอ่อนไหลมาที่กุลลิบพยายามจะปั้นโอ้โหยังไงยังได้อยู่ ไปก่อนคืนกลับมาไหมยังไงล็อกไหมยังไงจะหมุนมาได้จังหวะนี้ตรงกลางมีให้ไหมยังไปโอ้โหจะไปเองครับกุลลิบเอาปาดมาจังหวะนี้ต้องซัดแล้วมั้งซัดลูกนี้โอ้โหยิงติดสามลูกนี้ก็ยังติดโอ้โหโกมันเหนียวจังวะ ได้ไปลูกเตะมุมนะครับเควินเดอะบอย โยนเข้ามาสุดทางเลยหม่งเข้ามากุลลิบลูกนี้เข้ามือเฮนเดอร์สัน เหวี่ยงเร็วเลยนะครับทีมผู้มาเยือนปาดออกมามาเซโลโอ้โหเอาแล้วครับเป็นเรื่องแล้วครับมา2-3 3-3ครับจังหวะนี้ปาดมาจังหวะนี้ทันหรือเปล่าคันโตน่าเลี้ยงจี้มาหนีเนต้าได้ไหมยังไงยังได้อยู่ยังไงเฮอร์นองเดสเบียดมาโอ้โหเกือบไปนะครับเฮอร์นองเดสยังเอาคืนมาได้เกือบไปจริงๆมาที่กุลลิบจะสวนบ้างครับจังหวะนี้วิ่งไปแล้วแมสซี่ยังไงเจอกับโลลองบองไปได้ไหมโอ้โหไม่น่าผ่านครับโลลองบองเอาคืนกลับไป ยังพอมีเวลาครับยังตีเสมอได้นะครับทีมผู้มาเยือนปาดออกมาจังหวะนี้โรลองบองทีมออกมามาเซโลโอ้โหไหลเส้นกันมาเลยครับเคียซ่าเข้ากลางมาจังหวะนี้มีกาเวนเบิร์กครับเข้ามาคันโตน่ายังไงคืนกลับมามาที่โทนี่โค้ชครับออกมาทางซ้ายเคียซ่าปั้นขึ้นมาจังหวะนี้ยังไงเข้ากลางมาเวลาก็จะหมดแล้วนะครับโมดิกจิ้มออกมาอ้าวคันโตน่าทิมออกมาจังหวะนี้ซัดโอ้โห โดนตีเสมอเฉยเลย 2-2 ซะงั้นนะครับจะชนะอยู่แล้ว ลูกนี้คันโตน่าแกดันทุลังเข้ามาเฉยเลยนะครับจังหวะนี้โอ้โหทิ่มไปให้เขาเองซะงั้นด้วย เสียดายครับ พอมีเวลานะครับเอาอีกสักหนึ่งประตูดีไหมเมสซี่ยังทันหรือเปล่าให้มาครับคีวินเดอะบอยเดอะบอยปาดออกมาเมสซี่จังหวะนี้ยังไงปาดออกมาที่กุลลิบเร็วๆครับเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยกุลลิบยังไงหมุนอยู่โอ้โหไม่ทันไม่ต่อเวลาด้วยนะครับ เสมอกันไป2-2นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันสำหรับบทวิเคราะห์นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิป headtohead คลิปนี้นะครับ Key Player ของเราก็คือรุดกุลลิบนั่นเองนะครับก็เป็น Prime Icon นะครับก็สำหรับบทวิเคราะห์ค่าความสามารถนะครับก็เอาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวก่อนเลยนะครับย้ำว่าความคิดเห็นส่วนตัวเลยนะครับว่าก็ถือว่าเด็ดดวงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับการส่งบอลการเคลื่อนที่แล้วก็ ตัวความว่องไวตัว speed ถือว่าโอเคหมดทุกสิ่งอย่างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็เป็น CM ที่ค่อนข้างหาช่องได้ดีนะครับก็เป็นกองกลางตัวหนึ่งนะครับที่เด่นทั้งเกมรุกและเกมรับแล้วกันนะครับเอาเป็นภาพรวมๆไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าถือว่าเด็ดดวงสารตีมากนะครับสำหรับราคานะครับใครที่สนใจที่จะซื้อนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 45M นะครับโดยส่วนตัวผมเองแล้วนะครับสำหรับค่าความสามารถของเขากับราคานี้ผมถือว่ายังพอยอมรับได้นะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นไปแพงกว่านี้สัก 6-70 ผมว่าอันนี้ไม่เข้าท่าแล้วนะครับผมว่ามันน่าจะแพงไปสักหน่อยแต่ถ้าอยู่ประมาณเนี้ย40-50 หรือว่า35อะไรเงี้ยผมว่าถือว่าโอเคถ้าลงมา35นี่ถือว่าถูกเลยนะครับสำหรับตัวนี้ค่าความสามารถแบบนี้แล้วเป็น Prime ด้วยนะครับ AI ดีมากนะครับสำหรับ Prime Icon ก็รู้กันอยู่นั่นเองนะครับก็เอาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับคนที่ใช้กันอยู่คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับน้องๆที่ขอกันเข้ามานะครับอาจจะช้าสักนิดนึงนะครับแต่ก็จัดให้แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็น Prime Icon นั่นเองนะครับอุตส่าห์ไปเก็บ coin ไปซื้อมาทำให้แล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยก็ดีนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงต้องไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been.